นี่แบบนี้
ก็ป้ายมันนัด
แล้วก็มาตรงนี้
นั่งนั่งใช้กำลังแต่แขนแต่ขา วันนี้ใช้แต่ขา ไม่เหนื่อยสบาย แย่ได้ กูก็หมา โอ้พี่ดอง มันก็เหมือนรถเรา แล้วก็ร้อยละยี่สิบ เอ่อ วันหนึ่งแปดพันสามวันสองหมื่นสี่เราก็ได้สี่พันแปด
อันนั้น
วันหนึ่งก็ วันหนึ่งพันหก ยังไม่ได้รู้อะไรเลยเอาไปเอาไปดูก่อนว่ามันเป็นอะไรมั่ง จากไปทีหลัง มึงขนออกมาให้หมดเลยพวกอะไรเนี่ย
ประชดหมา
ถ้าแผงคอโคตรจอขยะ
สี่ปี
พักก่อนค่ะอาจารย์ เจ้าหน้าที่เขาทำของ ได้บ้างไป
เบรกเบรกทานข้าว
ไปขวา เอ้า อะไรวะ
หนูกอดหนูกอดไผ่เถียงแล้วไม่ได้กอด
<laughs> โอ้โหมันมองอ่ะ อ้าวเหี้ยไม่มีอะไรให้กูจับเลยเว้ย
ไม่มีให้ โอ้ละโคนด้วยนะเนี่ย
เบรกก่อนไหม
แม่ก็รอ สว
จะดูชิลจังอ่ะ
นี่ไง
เขาใส่ชิลมากเลย
นั่งรอไปครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
เบรกก่อน แบกอะไรมาเนี่ย
อืม
เดี๋ยวให้ถึงข้างล่างก่อนนะมึง
เหมือนกัน แล้วตอนขาลง
โยน
ขาลง
ดูขา
เดินเหรอ มาลองว่า ดูว่าขาใจ
นะไปนั่ง ไปนั่งแบบเดี๋ยวให้เขาขึ้น
จิบน้ำก่อนจิบน้ำก่อน
ไม่ไม่หนู
พี่หนุ่ยนั่งก่อน เบรกก่อนเบรกก่อน heart rate เตือนละ โห
ฮาร์ดเดทพี่เท่าไหร่ ฮาร์ดเดทเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบ
ฮะ
แม่
ฮาร์ดเดทเท่าไหร่ ทำดู
ร้อยแปดสิบอะ
ไม่ถึงร้อยเจ็ดหนุ่ย
ที่ไม่ได้เอามา
โหไทยล็อตนี้ปะเนี่ย
เช้าน่าจะ
ดีค่ะ
น่าจะ
สู้ๆค่ะ
สู้ๆค่ะ บอกตัวเองเหมือนกัน
เดี๋ยวตามไป
เดี๋ยวตามไปค่ะ อ้าว
อย่าหยุดมาเร็ว
เรียกว่าเปิดฝาแล้วออกฝายัน ชนแทบ
พักก่อนพักก่อน
พักก่อนนะสมองอ่ะพักก่อนนะ
เดี๋ยวการบาดเจ็บ
อืม
ใส่ถุงเท้าเชื่อหนูพี่หนุ่ยไอพี่พอไอพี่พี่
เชื่อหนูเชื่อหนูเดี๋ยว
พี่ใส่ถุงเท้า
ทะเลาะกับกระเป๋าแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนเหี้ยหนักเหี้ยอะไรเนี่ย
ใส่
เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวถึงข้างล่างก่อน ถึงรถก่อน เอาเลยแพลวตอนนี้พี่ พี่บอกมักอะไรเลยตอนเนี้ย นี่พี่หนุ่ย
เติมเติมหวานก่อน
ในการบาดเจ็บ ส่งพยาบาลก่อน
แอบขนมานิดนึงนะได้อยู่
ไม่เป็นไร
อืมไม่แถวบ้านเรียกไม่นิด แถวบ้านเรียกว่าที่ที่กิ้งคนมา
อ่ะ ต้องใส่
ต้องใส่ใส่
เชื่อหนูกินไข่ต้ม
เก็บขยะ
กินไข่ต้มแป๊บข้างบน เอ้าเสื้อ What the fuck
สมมติทั้งเสื้อทั้งตูด ไปค่ะผู้นำกิ๊ก
โอ้โหผู้นำก็ไม่ไหวเหมือนกันตอนนี้ ผู้นำก็ท้อแท้เหมือนกัน อ้าวขวดน้ำมา บอกแล้ว
หลายสิ่ง
บอกแล้ว
แล้วอย่าเดี๋ยวดูเยอะ
ตอนไปเรียนก็อย่างนี้นะตอนไปเรียนก็ของเยอะ ไอ้อ้วนไอ้อ้วนบอกพกอะไรมานักหนาว่ามันเรียน
แม่งกล่องดินสออย่างกับถุงผ้า
เอามาทุกอย่างอะ
ย้ายบ้านเลย
เออยิ่งกว่าย้ายตอนนี้
จะถึงแล้วครับ
จะถึงแล้วพี่กิ๊ก
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว
อย่าพักอีกนะอีกนิดเดียวเนี่ย
เนี่ยเขาก็พูดกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวใครขึ้นมาจะใช้คำนี้มั่งใกล้ถึงแล้ว
เดินเรื่อย
อีกสามร้อยเมตรนะ
อีกสามร้อยเมตรใช่ไหมคะมีเซเว่นไหมคะข้างหน้า
ๆตอนนี้คน
ถ้าเราไม่ได้กินข้าวเราจะโหยไหมวะ
โหย โหยหา
เชี่ย เอ้าติด ติด
เฮ้ย
โอ้ยติด
เดินตามหนูมา
เฮ้ยได้ข่าวว่าตอนขาขึ้นน้องไปกับเราไม่ใช่หรอ
อ้าวน้องลงมาแล้วอ่ะ พี่จำได้พี่เดินตามน้องนะ อุ้ย ไปลูก
อ่าค่อยๆลงลูก
จำได้เดินตามอ่ะลงแล้วอ่ะ
เออ
ว้ายระวัง
ก็เรายังอยู่ชั้นสามด้วยกันเลย
ทำยังไง ทำยังไงอะ
พี่หนุ่ยปัดให้น้องหน่อย เดี๋ยวให้น้องไปก่อนพี่กิ๊กตรงนี้
เค็มนะตอนนี้
เอาพี่ก่อนเลย
เหงื่อ
นี่เพิ่งซ้อมนะเนี่ย
โอ้โหคนอื่นก็พูดกับหนูอย่างนี้
เนื้อหวานแน่นอน
สู้ๆค่ะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจริงๆค่ะ นิดเดียว
ขอบคุณค่ะ ไป
ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้แหละครับ ถึงแล้วครับ
ถึงตรงนี้เลย
ถึงเลย
เย้
ไปด้วยเร็ว
เราขึ้นก่อน
นิดเดียว
เย้เขาบอกได้ยินเสียงน้ำตกได้ยินไหมคะ
เดี๋ยวให้พี่เขาลงก่อน ลงได้ไหมคะ
พึ่ง
เราต้องสู้
ไปพี่กิ๊ก
ชาวบ้านบางรายการยังสู้เลย
พึ่งซ้อมทำไงดี
เออเห็นไหมหวานอ่ะ
หวานหรือเค็มเอาดีสู้สู้ครับฮึบ
ไหนวะ ไปทางขวา
ถึงแล้วนี่ไง ถึงแล้วถึงแล้ว โหคิวถ่ายรูป โอ้ย
เออไม่ขอตัวตั้งแต่แรกก็ดี
เออเรียกขึ้นถูกไหมเนี่ย
ถูกถูกไปฝั่งขวา
เออดีอ่ะตัว นี่ขอตัวเขาตั้งแต่แรกดีเชื่อเลยอ่ะ อาหารแบบพุ่งพุ่งพุ่งมาก
พี่หนุ่ยจับถ่ายเอานะ
ปวดขาเลย เออ มันเหมือนเจ้ากรรมใน มันเหมือนเจ้ากรรมในเวรมากเลย
โอ้โห
คิวยาวใช่ไหม
อ๋อมันได้แค่นี้
แล้วเราต้องลงทางเดิมใช่ปะ
เออ ให้ เอ ไอ ทำได้วะ
ก็ได้ดิพี่กิ๊ก เราแค่ถ่ายตรงนี้ใช่ปะ พอไหม เอาไปก่อน
ไหนบอกว่าอยู่ที่สิบเก้า
เหรอ ไปนะ ไป
บอกว่า
พอ
ที่สาม
เฮ้ยระวังมันลื่นพี่หนุ่ยระวังพี่หนุ่ย อ้วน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  พระแพรวอ่ะ ยังไงวะ
สุดเท่านี้
รอก่อนนะครับ เดี๋ยวรอแถวถ่ายรูป
อ๋อ
อย่านะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงน้ำตกชั้นเจ็ดแล้วนะคะ ที่โกอีดกนะคะ คือแบบว่า สวยมาก และทุกคนนะคะ เยอะฉ่ำเหมือนกัน นี่เราเลือกแบบว่ามาวันธรรมดานะคะเนี่ย อันนั้นนะคะดาราสาวนะคะ เพยเพยนะคะ จากเมืองเฉินตู นี่ฮาว นี่ฮาวมา หัวใจเสีย อีกอีกท่านหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะ พระเอกของเรานะคะ ก็ได้ขึ้นไปแล้วนะคะ นี่
มาธีมฮาโลวีน
มาในธีมฮาโลวีนนะคะ เสื้อส้มนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าตัวแทนของฟักทอง อุ้ย what happened? น้ำช่วย
เอาโทรศัพท์โทรศัพท์หนู
อ้าว ลืม
โทรศัพท์หนู
พี่หนุ่ยฝากหยิบหน่อยหนูลืม
แหม
ลืมเลย
ปัดปัด เฮ้ยมันขึ้นอย่างนี้แปลว่าอะไรวะ
Record อยู่
อ๋อ โอเค record อยู่
เอากระเป๋ามาให้แพลวด้วย
ตั้งตรงนี้ไม่ได้หรอเดี๋ยวก็ต้องต่อแถวอยู่ดีอะ
ว่าแต่เราจะมาทางนี้เหรอ
ก็เดี๋ยวเราก็เดินมา รอได้ไหม
คิดมาแล้ว คิดมาแล้ว
ไปไหน
เขาต่อแถวเดี๋ยวหนูนั่งรอ
นู่นเหรอ
เออพี่กินขนมไหม
นะครับขวานะครับถูกแล้วถูกแล้วขวาขึ้นขวา ซ้ายถูกครับถูก ย่อลงเลยค่ะ มองโทรศัพท์บอกสีเขา ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาถูกแล้วเมื่อกี้ถูกแล้ว ยืนขึ้นครับไม่ลื่นขึ้นขึ้นขึ้นเลยยืดขึ้นนั่นแหละยืดขึ้นย่อลง ย่อลงนี้ครับ ย่อลง นี่ครับ เดินไปเลยครับเดินได้เลยไม่ลื่นเดินไปเลยครับ หลบเฟรมครับหลบเฟรมครับ ขึ้นเลย เดินไปเลย หลบเฟรมนะครับ วางวาง
เอาน้ำเก็บก่อนไหมน้ำน้ำปิดหลังให้หน่อย ขอยืมไม้ด้วยนะ ได้
ได้ ชันมาก